พ่อบ่เฮ็ดครับผม ย่านแต่งัวพ่อใหญ่ตื่นเหรอครับผม ย่านตกใจนะครับผม ย่างฝั่งหนึ่งได้ให้งัวพ่อใหญ่เพิ่นไปแน่ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ครับผม ควาญอ้วนครับผมก็ได้มาเยี่ยมน้องช้าง พี่ช้าง ทีเด็ดหลังสนามบินนะครับผม ซุ้มทีเด็ดหลังสนามบินนะครับผม เมื่อกับแม่ครับ เบี้ยกันเลยพ่อ ดูครับ ดู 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 น้องบัวว่าทำไมอะไรครับ ช้างมาเยอะจังครับ ผมจะไปทางไหนเนาะ นี่เนาะ ครับ เอาไปกินน้ำครับพ่อนี่ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับคุณพ่อ ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับ เชือกที่สองก็แม่โบครับผม เชือกที่สามก็พลายบัวทองครับผม เชือกที่สี่ก็พังสีนวลครับผม เชือกที่ห้าก็ส้มโอครับผม เชือกที่หกก็หญิงแกร่งครับผม หนูเล็กครับผม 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 ควาญเอ็กซ์ครับผม ครับ เชือกที่เจ็ดก็ดอกคูณครับผม ครับ ช้างดอกคูณครับผม โอ้โห ควาญเบิร์ด นมใหญ่มากเลยครับผม โอ้โห ครับ นี่เราก็ติดตามชมตอนลง อ้าว เป็นไรครับผม ตอนลงน้ำนะครับผม โอ้ เสียงดังมากเลยครับผม เสียงดังมากเลยครับผม สงสัยดีใจมากครับ โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ครับผม ทุกท่านทุกคนนะครับผม เป็นไรเนาะครับเนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซุ้มทีเด็ดหลังสนามบินของเรานะครับผม เดี๋ยวคนอ้วนขออนุญาตปิดไมค์ครับผม ว่ารถ เดี๋ยวจะขับรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ครับ ตอนนี้ก็ถึงที่สระน้ำแล้วนะครับผม ถึงสระน้ำแล้วครับผม ดูที่สระน้ำครับผม อ้าว พี่ดาวครับ เป็นไรครับพี่ดาวครับ พี่ดาว ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ครับผม ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ครับผมคนอ้วนไม่ได้ถือกล้องนะครับผม มี ขาตั้งกล้องนะครับผม เล่นน้ำแบบสบายๆครับผม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม สวัสดีครับก็ขอขอบคุณไปทางคุณพี่ เปิ้ลและคุณพี่กุ๊กนะครับผมที่ มีกำลังใจครับผม ที่ได้ ให้คนควานครับผมมีขาตั้งกล้องครับเวลาเรา ไม่ต้องจับครับผมมันจะไม่ได้สั่นครับเราก็ปล่อยให้พี่ๆ FC ดูตามสบายเลยครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผม พูดคุยกันได้นะครับผมพี่ๆ FC ครับผม บางเชือกก็หิวมากก็กินน้ำเลยครับผม สวัสดีครับแม่น้องน้ำหนึ่งจ้าน้ำออกแดงหรือเปล่าลูกน้ำออกแดงครับ ดูดินก็รู้นะพี่ครับผมดูครับนี่ ดินครับอยู่ที่ดินแดงครับผมดินโคกนะครับผม ดินโคกดินอะไรครับผมก็ดินแดงนะครับผม ดินแดงครับ เสียงดังโกก้าโกก้าครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม พาพี่ๆ มาเยี่ยมนะครับผม พาพี่ๆ มาเยี่ยมนะครับ น้องช้าง ซุ้มทีเด็ดหลังสนามบินนะครับผม ก็ ขากลับบ้านของเราครับ จะแวะซื้อกล้วยครับผม จะแวะซื้อกล้วยไปให้น้ำหวานครับผม แม่นึกว่ามีน้ำป่ามาสีแดงๆ มีเชือกไหนบ้างครับ มีเชือกนะครับ ผมจะไลฟ์นะครับ ผมจะบอกชื่อช้างนะครับ ผมว่ามีเชือกไหนบ้างครับ มีนี่ครับ เชือกตรงนี้ครับ หนูเล็กนะครับ นี่หนูเล็กครับ ควาญเอ็กซ์ครับ ต่อจากควาญเอ็กซ์นี่ครับ พังพี่ดาวครับผม พังพี่ดาว แล้วก็สีนวล บัวทอง ดอกคูณ ดอกคูณครับผม แล้วก็นู่นเสื้อสีเหลืองน้องส้มโอ แล้วก็โบวี่ แล้วก็พลายภูผาของเราครับ นี่พลายภูผาของเราครับผม ครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่ๆ ครับผม ขอบคุณพี่ๆ แม่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีค่ะ ควาญอ้วน สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ แม่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีพ่อควาญและเพื่อนช้างทุกเชือก โอ้โห ดูบัวทอง ดูบัวทองครับ บัวทอง เดินดีมากครับ บัวทองของเราครับผม แรม กดไลค์ให้แล้ว ขอบพระคุณมากๆ ครับผม ขอบพระคุณมากๆ ครับผม ส่ายตูดให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับผม กินน้ำหรือเปล่า ต้องไปกินที่วัดไหม ฮะ กินบ่ กิน เดี๋ยวเราเพื่อนๆ ครับ ไปแบบเดินแบบสวยๆ ครับผม ให้แม่ๆ FC ทุกท่านได้รับชมครับผม ผู้แม่น้ำหนึ่งบอกว่าดีนะภูผาไม่เหงาครับ ภูผาไม่เหงาครับ มีเพื่อนเยอะครับผม สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ้าว บัวทองจีบสาวแล้วนี่ครับ พลายบัวทองครับผม จีบสาวแล้วครับผม พลายบัวทองครับผม พลายบัวทองเราจีบสาวแล้ว ทีมงานเรามีกี่เชือกนี่ บ้านทลาดฮะ แปดเชือกนะครับผม 90 คำปั่นนี้ไปหาผู้บ่าวครับผมก็เชอรี่ครับผมเชอรี่นี่คุณตาน้อยจะมาไม่ทันนะครับผม มาสายๆครับ ครับบัวทองเป็นไรเนาะครับบัวทองของเราครับผม ร้องกีกากีกาแล้วครับ นี่แหละครับผม ช้างความสัมพันธ์ครับผมอยู่กันหลายเชือกครับผมเขาก็จะสนุกกันแบบนี้นะครับผม แม่แม่ FC ครับผมทุกท่านครับผม น่ารักมากครับน่ารักมากครับผม ร้านหน่อยมานั่นแล้ว กลับไปครับผมกลับไปจะแวะซื้ออาหารไปให้แม่พังน้ำหวานนะครับผมเป็นกล้วย หวานหวานอร่อยอร่อยนะครับผม สวัสดีควนอ้วนสวัสดีครับผมควรโต้งครับผมช่องพังคำเหมือนนะครับผมฝากพี่น้อง FC ครับผม ทุกท่านนะครับผมเข้าไปรับชมได้ครับผมช่องพังคำเหมือนนะครับผม ช่องช้างเพื่อนช้างบ้านทลาดนะครับผมช่อง พังคำหมื่นครับ ก็ต้องกล้องนิ่งไหมครับผมคุณต้องกล้องผมนิ่งไหม ดูสิสบายเลยครับสบายเลยครับผม โอ้โห มีแต่สุดยอดสุดยอดเลยครับผม เอาครับไปกันเลยครับผม โอ้โหสีนวลครับผม กำลังขนเต็นครับ คุณอ้วนครับ ขนรอครับผม เน็ตค้างบ่อยจ้าครับมาที่โคกใหญ่สัญญาณไม่ค่อยดีครับผมแม่น้ำหนึ่งครับผม ครับพังพี่ดาวนะครับผมพังพี่ดาวครับผม ควันเมฆก็หายดีแล้วครับผมทักทาย FC จ้าพังพี่ดาวครับผม นี่ก็ควันก๊อฟครับผม ครับควันก๊อฟสองก๊อฟครับผม ก๊อฟดอกคูณกับก๊อฟภูผาครับผม เดี๋ยวภูผาดื่มน้ำที่วัดเสร็จแล้ว สาตูให้แม่แม่ FC ดูหน่อยนะ นี่หญิงแกร่งครับ ผมหนูเล็กครับผม เมฆน้องลาพี่เบลครับผมสวัสดีครับพี่เบลครับผมเมฆน้องลาครับผมเมฆหายดีแล้วครับผมพี่เบล แต่ครับหญิงแกร่งครับผมนี่อ้วนถวนสมบูรณ์กันทุกเชือกครับควรก็น่ารักนะครับผมควรเอ็กครับผมบุ๋มบิมครับผม เฮ็ดยังไง ภูผาของเราครับผม ไม่เหงาแล้วครับภูผาครับ ครับ เดี๋ยวคนอ้วนก็จะขอปิด ซีจะหนวกหู ดูแลตนเองดีๆ นะ พี่เป็นห่วง ครับ ขอบคุณครับผม พี่เบลครับ ขอบคุณครับ อ้วนแข่งกันทุกเชือกเลยครับผม อ้วนมากครับผม แม่เห็นภูผาว่ายน้ำแข่งปีที่แล้วเก่งมากๆ ครับผม ถ้าปีนี้มีว่ายน้ำอีกครับผม ลอยน้ำอีกก็จะลอยเหมือนเดิมนะครับผม ภูผาเป็นเด็กชายที่เก่งมากครับผม ภูผานี่สุดยอดครับผม ชอบเล่นน้ำครับผม ชอบลอยน้ำครับผม เดี๋ยวผมขับรถเครื่องไปก่อนนะครับผม นู่นเข้ามากันที่วัดแล้วครับผม ขออนุญาตปิดไมค์นะครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงน้ำแล้วครับผม น้ำบาดาลนะครับผมกินแบบอร่อยมากครับผม ส้มโอส่วนไหนอิ่มแล้วครับส้มโอครับผม อิ่มแล้วครับผม จะแยกกันไปดื่มน้ำครับนู่นฝั่งนู้นก็จะ สามเชือกสี่เชือกครับนู่นนู่น ฝั่งนี้ก็สี่เชือกแล้วครับผม ดื่มน้ำของเราครับผม เพื่อนเอาสยางไปใส่
เพิ่นเอาสายยางใส่ต้นไม้ครับ
กินแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับผม
เลยบ่ได้ใส่ถังหลายครับมื้อนี้ใส่ถังใบเดียวครับ
ครับ
แถม
แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับผม บัวทองก็อิ่มแล้วครับบัวทองครับผมก็จะเดินไปแล้วครับผม ถ้าเชือกไหน กิน อิ่มสำราญแล้วก็เดินไปก่อนเพื่อนเลยครับผม ภูผาเรากินไหมเนี่ยภูผาเนี่ย
ตากอกแน่โอเคตากอกตากอกดี สองสามสี่ ตากอก ตากอกดี ตากดี
คุณแม่น้ำหนึ่งนี่ติดใจภูผาลอยน้ำเนี่ยเก่งมากนะภูผาเนี่ย
ตากอก
เอา สีนวลอิ่มแล้วเหรอ สีนวลอิ่มแล้วครับผม มีแต่เชื่องเชื่องนะครับผม
ตากอกดีตากอก ตากอกดีตากอก ตากอกตากอก
ไปแล้วครับผมพี่น้องของเราครับ สงสัยจะอิ่มแล้วครับนี่ บอกไม่กับควรก๊อฟครับผม
ไปเน้นโชว์หน้าวัดครับ
ครับ ครับ
รอแล้วมาแล้วนะครับรอขาด้วยขา
ครับรอ
รอขาด้วยขา
ครับภูผาครับผม
รอแล้วขารอขาครับ
ครับดีๆครับผมภูผาครับผม
เอาแล้วฮะหันตูดดีๆแล้วหัวแล้วหันตูดดีๆ
เอาผาช่วยเวลาเร็วลูกเร็ว
เอาสายตูดดีๆแล้วหัวแล้วเอาสายตูดให้แม่ดูเร็วสายตูดดีๆสายตูด
หาตัวเร็ว ใส่ดิหาตัวดิ
สายตูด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 ดีๆแล้วหัวแล้วสายตูดดีๆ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 สายตูด่สายตูดสายตูด
นี่ ภูผาใส่ตัวครับผม นี ครับผม เก่งมากครับผมเก่งมากครับผม ไปครับแม่โบครับผม แม่โบดื่มน้ำอิ่มแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตปิดเสียงอีกครับผม บรรยากาศดีมากครับผม พังพี่ดาวกำลังเดินมาครับผม ครับ ตอนนี้ก็จะเข้าป่ากันหมดแล้วครับผม พี่ๆ FC ครับผม ครับ ก็สำหรับไลฟ์สดนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณครับผม ขอบคุณแม่ๆ FC ครับผม ทุกท่านทุกคนนะครับผม ทุกกำลังใจนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายภูผาพังโบวี่เลยครับผม ก็เจอกันไลฟ์สดหน้าหรือคลิปหน้านะครับผม แม่ๆ FC ครับผม แสบน้อยบ้านนา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ไลฟ์มานานพอสมควรครับผม สัญญาณก็ไม่ค่อยดีครับผม เพราะว่าอยู่บนโคกบนป่าใหญ่ครับผม นี่ครับ หญ้าก็สวยครับผม ครับ เจอกันไลฟ์สดหน้าครับผม พี่ๆ FC ครับผม อย่าลืมครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม อย่าลืมครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ